สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเย็บซ่อนด้ายนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ พับริมผ้าสองทบก่อนนะคะ จากนั้นใช้เข็มหมุดค่ะกลัดค่ะ ตอนต่อไปนะคะก็คือนำเข็มค่ะ ที่มีปมนะคะ มีด้ายอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มเย็บเลยนะคะ โดยปักเข็มค่ะจากด้านในนะคะ ของริมผ้าที่เราพับ ให้ทะลุออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็สะกิดผ้านะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ นิดหน่อยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เมื่อได้ตามในคลิปแล้วเราก็ดึงเข็มค่ะ ปมของเราก็จะอยู่ด้านในนั่นเองนะคะ จะไม่เห็นปมนะคะ ต่อมาค่ะนำเข็มค่ะมาแทงในริมผ้านะคะ ที่เราพับไว้นะคะ ตอนนี้นะคะเข็มก็จะอยู่ในริมผ้านะคะ ที่เราพับไว้ โดยเวลาเราจะสะกิดผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะต้องทะลุด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดริมผ้าเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะแนะนำให้สะกิดผ้านะคะ ที่ติดกับริมผ้าที่เราพับไว้ให้มากที่สุดนะคะ เพราะจะทำให้ไม่เห็นด้ายนั่นเองนะคะ แนะนำเวลาเย็บนะคะ ให้ใช้ด้ายสีเดียวกันกับผ้านะคะ แต่ในคลิปนะคะเป็นการสาธิตก็เลยจะใช้สีด้ายนะคะ ที่ไม่เหมือนกับผ้าค่ะ สังเกตนะคะ ด้านหลังจะเป็นจุดๆ แต่ด้านหน้าจะไม่มีจุดๆเลยนะคะ เราเรียกวิธีการเย็บผ้าแบบนี้นะคะ การสอยซ่อนด้ายค่ะ เมื่อเย็บใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็ควรที่จะเหลือด้ายให้ยาวมากกว่าเข็มนะคะ จะได้สะดวกเวลาการสร้างปมเก็บงานค่ะ และเมื่อใกล้เสร็จนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะปักเข็มลงไปจากด้านหน้าไปด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะสร้างปมให้อยู่ด้านหลังนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการสร้างปมเก็บงานนะคะ ก็คือสะกิดผ้าขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ไม่ให้ทะลุไปด้านหน้านะคะ แล้วก็ใช้ด้ายค่ะ ที่ติดกับชิ้นงานของเรานะคะ พันหัวเข็มค่ะ อย่างน้อย สามถึงสี่ รอบนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ใช้หัวแม่มือของเรานะคะ กดไว้นะคะ พอประมาณแล้วก็ดึงเข็มค่ะ เท่านี้ก็จะได้ปมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องตรวจสอบชิ้นงานของเราทุกครั้งนะคะ ตรวจสอบความสวยงามนะคะ ด้านหน้าจะไม่เห็นด้ายนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเห็นได้เพียงเล็กน้อยแบบนี้ก็ถือว่าถูกต้องค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ